สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ Awake ตัวใหม่กันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นนี่เลย Holly Berry Awake ทุกคนเป็นตัวที่โอ้โหกำลังมาแรงมากนะครับ เป็น meta แน่นอน หลายคนเนี่ยเริ่มเอามาใช้กันแล้ว แต่ผมอะยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ นี่เป็นอดีลูกกิวยืมเข้ามา <laughs> เกลือจัดโคตรเศร้าเลยไปดูข้อมูลกันนะครับ ตัวนี้นะเป็นคุกกี้เกรด Ancient สายป้องกัน ตำแหน่งก็จะเป็นแนวหน้านะครับ ถ้าจะเป็นธาตุเหล็กนะ cool time skill นะครับอยู่ที่ 13 วินาทีสำหรับแนวหน้าเนี่ยถือว่าปานกลางไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป แต่ตัวนี้มีข้อดีเลยก็คือเป็น effect passive ที่จะเริ่มต้น skill เป็นตัวแรกของทีมนะครับ เวลาเล่น arena เนี่ยได้เปรียบมาก set skill ได้ง่ายเนอะมาดู skill กัน ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะมีการปรับข้อมูล skill มาใหม่นะ เพราะว่าตัวอักษรเนี่ยเหมือนจะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปลองอ่านกัน skill โล่แฝงศรัทธานะครับ ตามเข้ามาคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่จะพุ่งชนไปพร้อมกับโล่เบอร์รี่นะครับโฮลี่อย่างไร้ซึ่งความกลัว และยกโล่แห่งศรัทธาขึ้น ซึ่งในระหว่างที่โล่แห่งศรัทธาทำงานนะครับ ก็จะมีการดูดซับความเสียหายบางส่วน ยกเว้นความเสียหายต่อเนื่องและความเสียหายทางอ้อมนะครับ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เพิ่มมาใช่ไหมแทนคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ รวมถึงจะเปิดใช้งาน buff โล่แห่งศรัทธา หลังจากนั้นจะลดความเสียหายให้กับคุกกี้เพื่อนร่วมทีม และมอบรับต้านการเพิ่มความเสียหายให้นะครับ โอ้โหดีมาก คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่จะได้รับ buff เมล็ดโฮลี่ตามความเสียหายที่ได้รับนะครับ ในระหว่างที่โล่แห่งศรัทธาทำงาน และเมื่อ buff เมล็ดโฮลี่ซ้อนทับนะครับ จนถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเป็น buff โฮลี่เบอร์รี่ นอกจากนี้จะมีการเปิดใช้งานศรัทธาไม่แปรผันนะครับ โอ้โหชื่อโคตรเท่เลยว่ะ ตามเวลาและความเสียหายที่ได้รับนะครับ ในระหว่างที่โล่แห่งศรัทธาทำงาน ซึ่งเมื่อไร้ศรัทธาไม่แปรผันเปี่ยมล้นขึ้นมาจนเต็มคืออะไรวะเนี่ย ซึ่งเมื่อศรัทธาไม่แปรผันเปี่ยมล้นขึ้นมาจนเต็ม หรือหากพลังชีวิตของโฮลี่เบอร์รี่ลดต่ำกว่าพลังชีวิตที่กำหนดนะครับ ก็จะเข้าสู่สถานะผู้พิทักษ์ศรัทธาที่ไม่แปรผันแสดงว่า buff ตรงนี้น่าจะมีผลต่อกับพลังชีวิตของเขานะครับ เมื่อเข้าสู่สถานะผู้พิทักษ์ศรัทธาไม่แปรผัน cool time ก็จะมีการถูก reset นะครับ และได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต รวมถึงเอฟเฟกต์โล่แห่งศรัทธาจะแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้การโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะทรงพลังขึ้นด้วยโอ้โหตามความเสียหายที่ได้รับ ในระหว่างที่โล่แห่งศรัทธาทำงาน cool time skill ครั้งแรกของโฮลี่เบอรี่จะลดลงทำให้ใช้ skill ได้เร็วขึ้น ในขณะที่โฮลี่เบอรี่ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เหมือนว่าจะมีการแทรก buff ขึ้นมา พอสมควรนะ ถ้าเทียบกับ skill ก่อนหน้านี้ถือว่าเพิ่มมาเยอะมากเลยก็ว่าได้ มาลองดูกัน โฮลี่เบอร์รี่นะครับ ความเสียหายหนึ่งครั้งเป็นธาตุเหล็กนะครับ อยู่ที่ 547.8% ของพลังโจมตี ความเสียหายทั้งหมด 3 ครั้งโอ้โหพันประมาณ 1,500 กว่า 1,600 ได้เลยนะครับ ความเสียหายเพิ่มเติม ต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกัน stun นะครับ 405%ของพลังโจมตี stun 2 วินาทีนะครับ ก็คือตัวไหนมีการ stun ใช่ไหม ก็น่าจะเจ็บหนักมากขึ้น แล้วก็เหมือนจะโดน stun เพิ่ม 2 วิด้วย เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายเพิ่มเติมครับ ต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกัน stun อยู่ที่ 50%โอ้โห การโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ 62.2%ของพลังชีวิตสูงสุดของตนเองนะครับ เพิกเฉยอีก 40%เยอะมาก ส่วนใหญ่ Ancient Legend ในยุคนี้จะมีเพิกเฉยติดมาประมาณนี้ครับ 30-40%ว่าไปขึ้นอยู่กับตัวว่าเป็น damage หรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะ และเป็นสายป้องกันด้วยได้ถึง 40%นะ โอ้โห โคตรเยอะ ต่อมานะครับ buff เมล็ด Holly and Berry ใช่ไหม buff เมล็ด Holy รับได้ 1 อัน เมื่อความเสียหายที่ได้รับตลอดช่วงที่เปิดทำงานโล่แห่งศรัทธามีค่า 0.73%ของพลังชีวิตเริ่มต้นของ Holy Berry นะครับ เปลี่ยนเป็น buff Holy เมื่อซ้อนทับ 20 อัน โอเค buff Holy Berry ลดความเสียหาย 20%นาน 10 วินาทีนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด 1.5% ทุกๆ 10ทุกๆ 1 วินะครับ 10 วิแสดงว่าเพิ่มประมาณเท่าไหร่วะ 15-20%ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าก็น่าจะมี skill heal ตัวเองได้ประมาณหนึ่งถือว่าใช้ได้เลย โล่แห่งศรัทธานะครับ คงสภาพนาน 13 วินาที โฟกัสความเสียหายดูดซับ 45%ของความเสียหายที่เพื่อนร่วมทีมได้รับนะครับ สะท้อนความเสียหายลดปริมาณของความเสียหายที่ได้รับอีก 35% ลดความเสียหาย critical อีก 35%นาน 13 วิซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันนะครับ ต้านทานการเพิ่มความเสียหาย ลดการเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก debuff เพิ่มความเสียหาย 35% นาน 13 วินะครับ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน คือแบบเสริมมาด้านความถึกนะครับ แล้วก็มีการสะท้อน damage อันนี้คือดีมากถ้าเทียบกับอันเก่า ศรัทธาที่ไม่แปรผันนะครับ รับได้ 1 อันทุก 1 วินาที และรับได้ 1 อัน เมื่อความเสียหายได้รับตลอดการทำงานของโล่ศรัทธา มีค่า 5% ของพลังชีวิตเริ่มต้นของโฮลี่เบลลี่นะครับ ผู้พิทักษ์ศรัทธาไม่แปรผันจะทำงานขึ้น เมื่อศรัทธาไม่แปรผันพิชิต 20 อัน หรือพลังชีวิตของคุกกี้โฮลี่พิชิต 25%โอ้เยอะจัด <laughs> ผู้พิทักษ์ศรัทธาไม่แปรผันนะครับ ไร้เทียมทานจนกว่าผู้พิทักษ์ศรัทธาไม่แปรผันจะทำงานเสร็จนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด 40%และ reset cool time โอ้โหดีมาก อันนี้คือดีมากนะครับ คงสภาพโฟกัสความเสียหาย และลดทอนความเสียหายไว้ตลอดเวลานะครับ เมื่อโล่ศรัทธาทำงานขึ้น เพิ่มการโฟกัสความเสียหายเป็น 60%เพิ่มการลดทอนความเสียหายเป็น 50% นะครับ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติม ของการโจมตีครั้งสุดท้าย 155.0% ของพลังชีวิตสูงสุด ของพลังชีวิตที่คุกกี้โฮลี่เสียไป โอ้ยลิ้นพันหมดแล้วนะครับเจ้าความเสียหายที่ได้รับขณะเปิดใช้งานโล่ศรัทธาเสียสูงสุด 40% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง เพิ่มเฉยอีก 40% นะครับ อันนี้คือดีมาก passive ลด debuff 30% เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 25% แล้วก็ลดความเสียหายอีก 35% นะครับ passive ก็คือโหดมากแล้วอ่ะ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเอาในส่วนของ buff ที่ออก skill ตัวแรกนั้นออกไปหรือยัง เดี๋ยวต้องไปลองเล่นนะครับ ต่อมาเป็น Awake Cookie นะครับทุกคนดู skill Awake กันเอฟเฟกผู้นำหากกำหนดให้ Holly Berry เป็นผู้นำในทีมต่อสู้ จะใช้งานเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับ เจตจำนงเหล็กกล้า เพิกเฉยการลดความเสียหายต่อพลังชีวิตเพิ่มเติมจำนวน 1% สำหรับคุกกี้ที่มี skill ธาตุเหล็ก 1% สูงสุด 12.5% นะครับ ความเสียหายรอบบริเวณที่มีคุกกี้ skill ธาตุเหล็กนะครับ 5% ของพลังชีวิตสูงสุดของตนเองทุก 5 วินาที เหล็กกล้ากลมเกลียวทำงานขึ้นอัตโนมัติในกรณีที่ พลังชีวิตปัจจุบันนะครับของคุกกี้ skill ธาตุเหล็กมีจำนวนต่ำกว่า 30% อุ้ยเป็น auto นะครับทุกคน จะมีการฟื้นฟูก็คือถ้าพลังชีวิตต่ำกว่าที่กำหนดเนี่ยมันจะฟื้นฟูให้ของมันอีก 10% ใช่ไหม ตามเข้ามา Holly Berry จะพุ่งชนไปพร้อมกับ skill อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ น่าจะเป็น skill Awake นะครับ ตามเข้ามาคุกกี้โฮลี่จะพุ่งชนไปพร้อมกับ skill โฮลี่โฮลี่อย่างไร้ซึ่งความกลัวและยกโล่ศรัทธาขึ้น ซึ่งในระหว่างที่โล่แห่งศรัทธาทำงานนะครับ จะมีการดูดซับความเสียหายบางส่วน ยกเว้นความเสียหายต่อเนื่อง อันนี้น่าจะคล้ายเดิมรวมถึงเปิดใช้งาน buff โล่แห่งศรัทธา หลังจากนั้นจะลดความเสียหายให้กับเหล่าคุกกี้เพื่อนร่วมทีม และมอบ buff ต้านทานการเพิ่มความเสียหายให้นะครับ น่าจะคล้ายเดิมแหละ เปิดใช้งานศรัทธาไม่แปรผันก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์ผู้นำมานะครับ cool time ที่ถูก reset ก็คือแบบมันเหมือนจะรวมไว้อยู่แล้วนะครับทุกคนคล้ายๆกันนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองใช้งานจริงกัน ทีนี้ บิสกิตแล้วก็ท็อปปิ้งนะครับที่เห็นในช่วงเวลานี้หลายคนจะนิยมเป็น cool time ออฟลอง cool time กับลดความเสียหายกันนะครับเราก็เลยใส่ไปตามนี้ก่อน ดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจคือผมอยากจะรู้ว่า passive อันเก่าจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเกมมีการปรับหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับไปลองเป็นเวอร์ชันลดความเสียหายแบบไม่มี cool time มาก่อน หรือว่า cool time น้อยๆดูก่อนครับว่า passive มันจะยังอยู่ไหมหรือว่าจะกระเด็นไปแล้ว เอาแบบไม่ต้องมี cool time เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ครับเอาใหม่เอาใหม่ ให้ cool time มันน้อยๆเลย อ่ะโอเคสัก 2%แล้วก็ ประมาณนี้ก่อนละกัน ทีนี้ อันนี้นะครับ แนะนำเป็นลดความเสียหายทุกคนถ้าเป็นไปได้นะครับ เยอะๆเลยแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองจากการลงด่านก่อน การลงด่านผมเดาว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าระดับป้าโฮลี่อ่ะแค่ skill เดิมมันก็สามารถ save เพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากแล้วนะครับ episode ที่เป็นเอาโหมดธรรมดาหรือว่าบีสยิทที่ไม่ไกลมากเนี่ยคิดว่าน่าจะสู้ได้สบายนะครับอ่ะเดี๋ยวลองจับมาใส่ เป็นแท้งเดี่ยวดูนะครับ เป็นแท้งเดี่ยวแล้วก็ ใส่ตัว damage แบบนี้ อ่ะสี่ตัวก่อน ดูว่าเป็นไง อ่ะป้าโฮลี่เฉิดฉายนะครับทุกคน การดูดซับ damage เนี่ยเป็นจุดเด่นของป้าอยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทน ผมว่าการลงด่านไม่มีปัญหาดู skill นะครับ เป็น skill ใหม่ที่สวยมาก เป็น skill ที่สวยมากครับ มีโล่ขึ้นมา มี buff รูปหัวใจขึ้นมานะครับ นี่นะ ต้านทานการเพิ่มความเสียหายนะโอ้โหดูป้าถูตัวเดียว <laughs> episode 18 นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดปกติมันก็ไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองบิสยิตดูไหม บิสยิตไกลๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่น่าจะเห็นถึงคุณภาพมากกว่าเดิม อันนี้มันง่ายไป บิสยิต10เลยละกัน อันนี้ ID ลูกกิวผมเขาเล่นมาจนจบแล้ว ลองสัก10 10นะ10 10นี่ไงเขาจัดเป็นป้าโฮลี่อยู่ในทีมนะครับ ดังนั้น คิดว่าป้าโฮลี่อยู่ในทีมตัวเดียวน่าจะเอาอยู่แล้วแหละ ถ้ายืนได้นะครับ ถ้าเป็นแทงที่มันยืนได้นะเดี๋ยวลองปล่อย auto ป้าดูนะครับ episode นี้ก็ถือว่ายากนะ ยิ่งไกลๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ จังหวะนิดหนึ่งใช้ความสามารถนิดหนึ่งนะป้าโฮลี่ก็ยืนแทงได้นะครับ คือถ้าใส่เป็น Burning Spike เนี่ยความอึดมันอาจจะน้อยลงไป แต่ว่าเรื่องของ damage อะไรต่างๆ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้ต้องใช้ทีมที่เป็นทีมเฉพาะเขาจัดไว้เล่นด่าน 30 แน่เลย ต้องกลับไปใช้เป็น นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ต้องเป็นทีมประมาณนี้สิ แล้วก็เอา Holy Berry ใส่นะครับ โอเค Shadow Milk เดี๋ยวเอาพูดอาคีใส่น่าจะ work กว่า แต่ป้าปัญหาหนึ่งคือเรื่องการลงด่านมันอาจจะ ไม่ได้แบกทีมได้เท่ากับตัว damage นะครับ บอกก่อนเลยตัว damage เนี่ยเรื่องของ skill อะไรต่างๆอ่ะมันจะครบถ้วนมากกว่านะครับ อ่ะแบบนี้นะ ลองดูกันอ๋อ Burning Spike ไม่ใส่ด้วยทาร์เทิร์ดเล่นไปก่อน <laughs> ดูกันนะครับ คือองค์ประกอบทีมในด่านท้ายๆครับ ต้องมี damage ที่ครบถ้วนนิดหนึ่ง แต่ผมเดาว่าป้าเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหม buff ต่างๆ มันดันได้นะครับ แล้วดูปริมาณ คือถ้าคุณใช้ทีมธรรมดาเนี่ย ID ผมมาใช้เป็นทีมอื่นๆเนี่ย ป่านนี้นะครับ Burning Spike น่าจะตายไปแล้ว แต่นี่ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูกันรับความเสียหายหรือว่ารับ damage ของป้าโฮลี่นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเยอะสุดในทีม นี่ใกล้กับ Burning Spike เลยมีการดูดซับ เพราะว่าเขายืนในตำแหน่งเดียวกัน แต่ Burning เนี่ยน่าจะบุกไปตีได้ใกล้กว่านะครับ อ่ะก็มี การฟื้นฟู เห็นชัดเจนว่าป้าเนี่ยมีการ heal ตัวเองนะครับทุกคนเห็นไหมอยู่ที่ 600,000 กว่าตาม buff ที่เขากำหนดไว้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ช่วยทีมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักตาหนึ่ง เอาไกลกว่านี้หน่อย ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะ เพราะว่า episode นี้ก็ยากเหมือนกันนะตามตรงยากเลยแหละ โอ้ยากเลยแหละ Burning Spike ไม่ใส่ของด้วย อันนี้ครับ ตามหลักนะ ถ้าทีมไม่แข็งจริงๆนะผมบอกเลยว่า Burning Spike ตายตั้งแต่แรกแล้ว พูดตรงๆเลยเพราะว่า ID ผมอะใช้เป็นทีม Burning Spike แล้วก็เป็น damage จัดๆอยู่จำไม่ได้ว่าตัวไหนบ้างแต่เราก็เล่นอยู่จบแล้วเหมือนกันแหละ ถึงด่าน 29 แล้ว ยังไม่จบ 30 นะครับ เพราะว่า 30 ค่อนข้างยาก เนี่ย แต่ที่เห็นได้ชัดคือ Burning Spike ไม่ตาย ID ผมตายแสดงว่าป้าเนี่ย save ทีมได้เยอะมากนะครับ กล้าพูดเลยว่า save ทีมได้เยอะมากนะ Burning Spike เนี่ยมันบวกใกล้ๆมากกว่าอาจจะมีการเจ็บหนักนะแต่ป้าเนี่ยเอาอยู่จริงๆ ยอมรับเลยป้าเอาอยู่นะครับ โอเคลงด่าน episode ท้ายๆน่าจะไปได้สบายๆนะครับ มาดูกันที่ arena ดีกว่า arena นะครับ ถ้าดูจาก top เซิร์ฟตอนนี้ทีมที่งอกมาจะเห็นหลักๆประมาณ 2 ทีมนะ นี่ก็จะมีทีมที่เป็น Snap Dragon นะครับ ที่อันเนี้ยน้องในกิลเขาจัดเอาไว้ แล้วก็เป็นหนึ่งทีมจะเป็นทีมของราชาพูดนะครับ จากอันดับ4นะเห็นไหมเป็นราชาพูดดังนั้น 2 ทีมนี้ไม่รู้ว่าทีมไหนเดียวกัน แต่ว่าในวันนี้จะขอลองเป็นทีมนี้นะครับ ที่เขาเนี่ย setting เอาไว้อยู่แล้ว ไปดูกันอ่ะป้าโฮลี่นะครับ อย่างที่บอกใส่ประมาณนี้เลยลดความเสียหายไอ้นี่นะครับไปใส่ลดความเสียหายแน่นๆหน่อย อันนี้เขายังไม่ค่อยได้ใส่นี่ใส่เป็นแบบนี้นะครับลดความเสียหายแน่นๆ แล้วก็นี่ครับแบบนี้นะ พอตำแหน่งมันเลื่อนลงเนี่ยคุณสามารถไปเพิ่มเป็น damage ได้เลยเราไม่ต้องไปแคร์ว่า cool time เนี่ยจะออกเร็วออกช้านะครับยังไงมันก็น่าจะเรียงตาม step นะอ่ะมาดูกันนะครับ ป้าน่าจะ save ทีมได้เยอะขึ้น โอเค เดี๋ยว skip เลยละกันถ้าเจอคนไหนแบบตึงมากๆหรือว่าเราแพ้แปลกๆเนี่ยเราจะกอดูจังหวะนะครับการฟื้นฟูนี่ข้อดีคือก่อนหน้านี้ป้าไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้คือแม่งเจ็บหนักจริงแต่พอมี skill ตรงเนี้ยพอเป็น awake มาผมว่ามันดีมากสำหรับตัวแท้งจ๋าๆมันช่วยทีมได้เยอะนะครับ damage อุ้ยป้ามี damage เฉยอ่ะโอ้โหคือถ้าเทียบกันแล้วมันก็อาจจะดูน้อยกว่าตัวอื่นแต่อย่าลืมนะครับเขาเป็นตัวแท้งจ๋าๆนะเว้ยแต่น้อยกว่าตัว damage แค่นิดเดียวอ่ะถือว่าผ่านเกณฑ์นะสำหรับผมอ่ะอันนี้สมบัติเป็นสมบัติอึดด้วยดูสิเกิดอะไรขึ้นมีป้าโฮลี่เหมือนกันนะครับทุกคน600,000เห็นไหมอ๋อ6 ล้าน 4ของเขาเนี่ยตีอยู่ที่400,000เองทุกคนโอ้โหผมว่าน่าจะ work แล้วแหละมาลองดูจังหวะกันคนนี้น่าจะตึงมากนะครับตัวเข้มๆเลยไอดีลูกกิวก็ถือว่าของเนี่ยค่อนข้างแน่นมากนะครับดังนั้นดูจังหวะกันเห็นไหมว่าการ set cool time skill อะไรพวกนี้เซตได้ไม่ยากครับด้วยตัวละครเขาเซตได้ง่ายอยู่แล้วเป็นตัวที่แบบยุคเก่าอ่ะคือมันเรียง skill ได้ชิวๆนะครับโอ้อันนี้แตกตอนนี้มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปอ๋อโอ snap นะครับเพียวเพียวหิวขึ้นมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เพียวแตกซีโร่ลอนะครับ อยู่ขึ้นมาครับ ป้าอึดมากบอกเลยป้าโคตรอึดถ้าเป็นตัวแท้งตัวอื่นนะผมว่าป่านนี้น่าจะไปเร็วมากแล้วอะ ไปเร็วมากแล้วหน้าตานี้นะครับอยู่ขึ้นมา ทีนึงโดดนะครับ top 200นะทุกคน200กว่านะเรากวาดเรียบ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากลองคือเรื่อง passive เดี๋ยวเราเช็คให้เลยละกันไม่รู้เขาแก้หรือยังนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเขาแก้ในส่วนนี้หรือยังแต่สมัยก่อนอ่ะมันมี passive เดี๋ยวขออนุญาตตีกับ ไอดีลูกกิวคนอื่น ลองเป็นเซตนี้ก่อนนะครับ เซตที่แบบไม่มี cool time จะดูว่าป้าเนี่ยยังออก skill ได้เป็นตัวแรกเหมือนเดิมไหมนะดูกันช้าๆครับถ้าเกิดว่าไม่ออกแสดงว่าเขาได้มีการแก้ไข1วิ น่า จะโดนล็อกนะครับ ให้ cool time เริ่มต้นเนี่ยมันเร็วที่สุดเหมือนเดิมนะดังนั้นยังไงก็น่าจะออกเป็นตัวแรกนะครับ ไม่น่ากระทบเท่าไหร่คือคุณเซตยังไงก็ได้แต่ถ้าใส่เป็น cool time ล้วนเนี่ยในรอบ skill รอบที่2นะครับมันจะถี่เห็นไหมอันนี้เราไม่ได้มี cool time แบบยังไงเลยไม่ได้มีเยอะเลยมีแค่ 2.6% จริงๆมันไม่น่าออกตัวแรกไงถ้าเป็นตัวอื่นแต่ว่าพอเป็นแบบนี้มันได้เป็นตัวแรกนะครับดังนั้นถือว่าเยอะมาก หรือจะไปเพิ่ม damage ธาตุเหล็กไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเขาใส่เอาไว้เดี๋ยวเราไปลองกันเลยละกันนะครับ เซตไว้ก็หวานเจี๊ยบอะเด้ อันนี้ลองดู damage ธาตุเหล็กดูสิ แต่ว่าเรื่องของเรื่องข้อสายก็จะน้อยลงมาเหลือแค่ 25% นะครับอ่ะดูกันอันนี้เป็น meta เก่าซึ่งก็ยังถือว่าตึงมากๆอยู่นะครับหลายคนถามมาว่าไม่มีป้าเนี่ยเล่นได้ไหมผมรู้สึกว่ายังเล่นได้นะไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบสู้ใครไม่ได้เลยมันยังพอมีทีมเหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็นมันนี่สไปก็ยังมีทีมนะครับตอนที่ Eternal มาเนี่ยมันมีทีมมันนี่สไปที่แบบแบกได้โอ้โหแต่พอใส่เป็น damage ก็แรงมากนะครับเห็นไหม แล้วเลือดไม่ลดด้วยเอ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่การเล่นเป็น damage ธาตุเหล็กก็อาจจะโอเคนะครับ ทำไมเล่นไปแข็งโป๊กเลยอะ ทุกคน การโจมตี9ล้านนะครับไม่รู้ว่าแรงหรือไม่แรงเท่าไหร่แต่เท่ากับ Eternal Sugar เขาอะคิดแค่นี้ก็พอ การฟื้นฟูขึ้นมา4ล้านนะครับ เนี่ยแต่โดยรวมเขาฟื้นฟูได้เยอะมากนะครับฮิวแบบได้เต็ม max อ่ะลองดูกัน ธาตุเหล็กนะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้เพิ่มธาตุเหล็กประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้น่าจะแข็งโป๊กแกลน2ก็เป็น top 200นะครับผมว่าบิสกิตท็อปปิ้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่นิ่งก็ได้ตัวเพิ่งจะมาวันเดียวนะครับยังไม่ต้องไปตัดสินเท่าไหร่หรอกมันยังมีโอกาสพลิกแพลงได้เยอะนะครับ เอ้ยแต่พอใส่ damage ธาตุเหล็กก็ยืนได้อยู่ดีอ่ะแสดงว่าอึดมากไม่ต้องมีแล้วก็ใส่แน่นๆก็ยืนได้นะเนี่ยจริง โอ้โห เฮ้ย มันมีผลเปล่าวะ damage ธาตุเหล็กไม่รู้ว่ากับ skill เขาเนี่ยมันมีผลแค่ไหนแต่ว่าการ combo กับการกำจัดตัวกัน stun เนี่ยที่เพิ่ม damage ให้แรงมากขึ้นแม่งเห็นชัดเจนว่า damage ป้าก่อนหน้าที่จะเป็น Awake นะครับไม่มี damage ขนาดนี้แน่นอนแต่พอเป็น Awake เนี่ย damage ขึ้นหลัก7ล้านบวกๆทุกตาเลยนะครับ7ล้านถึง10ล้านและตีแต่ละคนคือตึงๆนะเพราะว่านี่ก็จะเป็นเขาเป็น ID ระดับ top 1,000 top 200อยู่แล้วนะครับ มาดูกันสคริปต์เลยเฮ้ย damage ธาตุเหล็กแม่งมาเฉย ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เนี่ยทุกคน damage ป้า11ล้านอ่ะผมว่าแม่งเยอะมากสำหรับผมคือเยอะนะดาวลูกกิวผมยังดาวไม่ตันเลยเนี่ยขาดอีก1ดาวนะครับ เอาไว้แค่ดาวเดียวดังนั้น น่าจะมีผลประมาณหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตีให้แรงมันสูงกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเราดูกันไปยาวๆแล้วกัน ลองตัวแบบป้าคือมันอาจจะเห็นได้ไม่ชัดว่ามันรับ damage อะไรได้ขนาดไหนนะแต่ถ้าแรงสูงกว่านี้อีกนิดหนึ่งอ่ะหลักแบบ top 500 top 200นะคุณจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้โหการสู้กันที่มันเคยเดือดกว่านี้พอมีตัวดูดซับความเสียหายนะครับป้าแบกสบายผมว่าทีมแวมไพร์น่าจะต้องหายไปแล้วแหละถ้าป้าออกมาเป็นตัวแรกๆแบบนี้ทีมแวมไพร์น่าจะโดนผลกระทบนะครับเพราะแม่ง skill มัน save ทั้งทีมอ่ะ ทุกคนเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันตีได้สบายมากนะครับ ยิ่งเป็น meta เก่า Eternal Sugar อะไรพวกเนี้ยถ้าจังหวะไม่ดีน่าจะสู้ทีมป้าลำบากมากทุกคนอันนี้เบอร์สไปโอ้โห เห็นไหม ขึ้นมา top 500แล้วนะครับ ไม่แพ้สักตานะตี top 200แตกด้วยแสดงว่าทีมนี้น่าจะโอเคแต่ที่ผมแปลกใจคือเรื่องของ buff ธาตุเหล็กนี่แหละไม่แน่ใจว่าเขาเซตมาตั้งใจเซตมาหรือเปล่านะแต่เราเล่นแล้วมันได้ ทุกคนอันนี้น่าสนใจจะเป็นการเจอกับทีมที่เป็นราชาภูตนะครับ เจอราชาภูตนะ ที่ตกใจที่สุดในแผ่นนี้ยอมรับเลยว่าเป็นเรื่องของภูตอัคคีนะครับผมไม่คิดว่าภูตอัคคีจะเป็นตัวที่ได้รับผลกระทบว่ะคือ มันใหม่มากนะเราคิดภาพในหัวไม่ออกว่ามันเพิ่งเข้ามาได้แค่ไม่กี่เดือนนะแต่มันตก meta แล้วอ่ะทุกคนคิดเหมือนกันไหมอันนี้เป็นครั้งแรกที่เกมทำแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ตัวถ้าเป็น meta เนี่ย แล้วเป็นเกรดสูงกว่า epic ส่วนใหญ่จะได้เป็น meta อย่างต่ำๆนะต้องมี3เดือนส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยเจอที่แบบเดือน2เดือนแล้วร่วงแบบนี้นะครับโอ้โหทีมแม่งแข็งโป๊กนะครับ แสดงว่าอาจจะโดนทีมราชาภูตเล่นงานนะ แต่ว่าดาว Awake อะไรเขาตันนะครับราชาดาวเขาค่อนข้างได้เปรียบทุกส่วนเลย ต่างกันแค่ตัวตำแหน่งแนวหน้านะครับเนี่ยเห็นไหมดูเรื่อง damage ฝั่งตรงข้ามเขาก็เยอะนะครับนี่เป็นการแพ้ตาแรกนะแต่ว่าผมเดานะว่าทีมนี้น่าจะไว้แก้ทีมป้าหนึ่งแทงนี่แหละ ดูใหม่ พอเจอตึงๆเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นถึงคุณภาพนะครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะใส่ damage เขาน่าจะใส่ลดความเสียหายกันมากกว่าแต่พอใส่เป็น damage ธาตุเหล็ก มันก็เหมือนจะได้ความแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอู้ดูดิ ไม่รู้ว่ามันต่างกันตรงไหนแต่ว่าฝั่งเรากับฝั่งเขาเนี่ยเลือดไม่ลดเลยนะครับแต่ว่าเรามีตัวตาย ดูซิที่เราชูก้าตื่นมาโอ้โห ผมว่า damage ธาตุเหล็กน่าจะมีผลนะคนส่วนใหญ่คงจะใส่เป็นนี่แหละไม่ cool time ก็ลดความเสียหายแต่ว่ารอบนี้เราใส่เป็น damage ธาตุเหล็กเฮ้ยหมาเฉยเลยว่ะเห็นความแตกต่างไหมครับชัดเจนเนอะว่าตัวตายกับตัวไม่ตายนี่มันเห็นผลมากเลยอ่ะอ้าว ปิดเกมหมดเวลาโถ เจ็บใจอันนี้ยื้อกันจนจบนะครับ9ล้านกว่าแต่เขาเนี่ยเท่าไหร่เอง2ล้านแสดงว่า topping cool time เนี่ยผมว่ามาถูกทางแล้วแหละแต่ไอ้บิสกิตนี่น่าจะแปลงได้เยอะตามสไตล์ทุกคนดูทีมแวมไพร์นะครับผมมั่นใจเลยว่าตาเนี้ยน่าจะสู้ได้ดีมากทีมแวมไพร์ปัญหาคือแวมไพร์เนี่ยมันจะกัดตัวท้ายใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตัวท้ายเราก็ไม่น่าจะโดนแล้วแหละเห็นไหมกัดไม่เข้าแล้วนะครับ แล้วด้วยความที่ป้าออก skill ไวอะต้นเกมคือคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าแวมไพร์มันจะสอยตัวไหนของคุณไปหรือเปล่า คือว่าที่ต้นเกมใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราได้ยืนได้สบายเห็นไหมดังนั้น patch นี้ตัวที่รับผลกระทบแน่นอนก็น่าจะเป็นผู้ดักคีเบอร์นิ่งสปายแล้วก็แวมไพร์นะครับ3ตัวนี้แน่ๆเลยน่าจะล่วงนะแต่อาจจะมีทีมงอกมาก็รอดูไปก่อน เสียดายหลายๆตัวเนอะเป็นตัวเก่งมากนะครับ Mystic อีกตัว Mystic อีกตัวสิเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีทีม Mystic กับแวมไพร์หรือว่าเป็น Mystic ที่ว่าเอามาแก้เพียวใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยผมชอบอ่ะใส่เป็นท่าเหล็กแล้วอัตราชนะดูดีมากนะครับโอ้โห โอ้โห ตอนนี้น่าดู replay ว่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับสมบัติก็น่าจะมีผลแหละพอใส่เป็นเบอร์รี่นะครับมันก็เหมือนจะดึงเกมได้ดีมากขึ้นตามที่เขาได้เซตไว้นะครับ ทุกคน เป็นไงอัตราชนะโอเคไหมครับสำหรับเซตนี้การรีวิวในวันนี้ผมว่าน่าจะเห็นถึง damage ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนของป้าและความอึดนะครับขนาดแล้วเขาใส่ไม่ได้แน่นมากเนี่ยยังอึดโป๊กๆอยู่เลยอะ่ะดังนั้นสบายครับ ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะหาของไม่ได้สัก 20% ขึ้นน่ะแล้วคุณก็ไปเพิ่มค่า cool time เพิ่มค่าอะไรพวกนี้ผมเดาว่าสบายนะครับเป็นไง ชิลไหม ชิลไหมครับ แพ้ตาเดียวและแพ้คนที่ของค่อนข้างแน่นมากและเป็นทีมที่เราน่าจะแพ้ทางด้วยราชาพูดนะครับเหมือนเขาเซตไว้อยู่แล้วเนี่ยดูคนนี้น่าสนใจมากนะครับ อันนี้น่าให้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันน่าสนใจมากคนนี้เป็น top 30นะครับอันดับ9ของเซิร์ฟนะน่าจะโดนแหละแต่ดูความแตกต่างเพียวยังเพิ่งตายเพียวตายยังวะน่าจะยังนะครับ ฮิว โอเคล้างโล่มาอันนี้น่าสนใจมากดูจังหวะต่างคนต่างไม่ลดนะแต่ Eternal Sugar เราไปแล้วนะครับ ป้าแตก โคตรแข็ง โอ้โห เขาน่าจะเซตมาดีมากนะครับ ของก็ต่างแล้วเอางี้ดีกว่า มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดาวตันทุกตัว บ้าไปแล้วป้าโฮลี่ดาวตันนะครับ เอาเวกวันเดียวคืนเดียวมึงเติมเท่าไหร่วะน่าจะแสนบวกๆนะครับ บอกเลยว่าน่าจะแสนบวกๆแล้ว Eternal Sugar ตันนู่นนี่นั่นตันนะครับ ดูของแน่นๆดีกว่าเนี่ยเขาตีได้13ล้านนะครับ แต่พอ ดาวทุกอย่างมันตันเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า Eternal Sugar ดาวมีผลกับ damage นะของเราแค่ดาวเดียว21ล้านเขาดาวตันเนี่ยขึ้นไป41ล้านอ่ะคนละโลกเลย2เท่าของเราเลยอ่ะแต่ Shadow Milk อาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ชัดเจนครับดูการฟื้นฟูดูของฝั่งเขานะ8ล้านกว่านี้ใกล้เคียงกัน แสดงว่าเขาน่าจะไปเซตค่าอะไรค่าหนึ่งแหละให้มันฟื้นฟูได้เยอะน่าจะเป็นพลังชีวิตไม่ก็เป็น cool time หรือเปล่าให้ออก skill บ่อยของเราไปเน้นเหล็กจ๋าเลยไง เน้นเหล็กจ๋าเลยเซตแปลกๆนะครับ โอเคดังนั้นผมว่าท็อปปิ้งเนี่ยใส่ได้หลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็น cool time เป็นเรื่องความเสียหายหรือจะเป็น skill เพิ่ม damage ธาตุเหล็กก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าของไม่ต่างกันมากแล้วคุณเซตทีมดีเนี่ยผมว่าป้าแบกทีมไปได้ไกลแน่นอนครับเนี่ยเราตีชิวๆได้เลยหลับตาตีได้เลยครับทีมนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะพาแบกสบายยิ่งทีมแวมไพร์เนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าโอกาสชนะคุณจะค่อนข้างสูงมากนะครับ ทีมแวมไพร์ในช่วงเวลานี้ มันรับมือป้ายากเขาแหละโอ้โหนี่ก็ดาวมาไวเพียวตันนะครับโอเคเจ้าชูก้า3ดาววันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปสั้นๆนะป้าโฮลี่เก่งขึ้น 100% แน่นอนนะความอึดคือขึ้นมาน่าจะเป็น 10-20 เท่าจากเดิมได้เลยจากเดิมเนี่ยแม่งไม่ทันอะไรก็ตายห่าแล้วตอนนี้คือเด้งขึ้นมาและเรื่อง damage นะครับเป็นจุดที่แรงขึ้นมากเพราะว่า skill เขามีการดูดซับความเสียหายแล้วก็สะท้อนกลับด้วยนะครับซึ่งมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้มากแล้วก็เรื่องของ การ combo ธาตุเหล็กอันนี้ไม่แน่ใจอนาคตอาจจะมีตัวที่เป็นธาตุเหล็กเข้ามาเสริมทีมได้มากขึ้นนะครับอันนี้ต้องรอดูไปก่อนแต่โดยรวมเนี่ยเก่งขึ้นมากดีขึ้นมากนะครับปรบมือให้เลย วันนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับด้านบอส skill ขอไม่ test นะครับเพราะว่าน่าจะตีไม่ได้เนอะไม่เจอคนใช้เลยไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย